สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดทำในส่วนของใบเสร็จรับเงินค่าบริการกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้ามาที่แถบเมนูนะครับ กดเข้ามาที่ในส่วนของใบเสร็จรับเงินค่าบริการครับ กดที่เครื่องหมายบวกครับเพื่อจัดสร้างใบเสร็จรับเงินค่าบริการครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ รายละเอียดต่างๆนะครับก็คือชื่อใบเสร็จรับเงินค่าบริการครับวันที่นะครับวันที่จัดทำใบเสร็จรับเงินค่าบริการครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือ invoice อ้างอิงครับให้เราคลิกมาที่ในส่วนของ invoice อ้างอิงนะครับ ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการนะครับที่เราได้จัดทำไว้นะครับก็คือในส่วนของค่าซ่อมของบริษัท เอ บี ซี นะครับที่นำอุปกรณ์มาซ่อมกับเรานะครับให้เรากดคลิกบวกครับ ในส่วนของ รายละเอียดต่างๆก็จะปรากฏขึ้นในหน้านี้นะครับก็คือชื่อบริษัท เอ บี ซี รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือรหัสในส่วนของ รายการต่างๆนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซ่อมวงเล็บอุปกรณ์ครับจำนวนจำนวนเครื่องครับก็คือสองเครื่องราคาต่อหน่วย สองพัน บาทนะครับ รวมแล้วเป็นเงิน สี่พัน บาทครับในส่วนนี้นะครับเรามอบส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาทครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดราคาสินค้าต่างๆบริเวณแถบตรงนี้นะครับก็คือ ราคารวม สี่พัน บาท ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อย บาทราคาสุทธิจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทครับ ในส่วนของยอดที่ชำระก็คือ สามพันแปดร้อย บาทครับ เราสามารถเลือกรับชำระในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับก็อย่างเช่นเงินสดครับเครดิตคาร์ดหรือว่าเป็นการโอนเงิน เข้าบัญชีนะครับโดยในส่วนของวันนี้เรารับชำระเป็นเงินสดครับ กรอกยอดค่าบริการนะครับก็คือ สามพันแปดร้อย บาทครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับในส่วนของรายการมัดจำในวันนี้ก็ไม่ได้มีการมาวางมัดจำแต่อย่างใดนะครับก็ผ่านรายการนี้ไปแต่หากว่า บริษัทไหนหรือว่าองค์กรไหนมีการจัดทำการวางมัดจำก่อนหรือว่าจัดทำเอกสารในส่วนนี้ก็สามารถกรอกรายละเอียดในส่วนนี้ได้นะคะ ตรวจเช็คข้อมูลความถูกต้องนะครับเสร็จแล้วกดบันทึกครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของใบเสร็จรับเงินบริการแล้วครับก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ